สวัสดีครับ โอ้ยมีรถ ถอยผ่านมาพอดีเลย โอเค สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ 28 นะครับ ตอนนี้เวลา 9 โมงเช้านะฮะ เราอยู่กันที่นี่ครับ วิทยาลัย เทคโนโลยีพาณิชยการ ศรีธนาพาณิชยการเชียงใหม่นะครับ เราจะพาทุกคนไป เยี่ยมชมว่าบรรยากาศสนามสอบตัวแทนประกันชีวิตจังหวัดเชียงใหม่เป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ที่วิทยาลัยศรีธนานะครับไม่มีการเรียนการสอนแล้วนะครับ ก็เขาให้ มหาลัยรามคำแหงนะครับ เช่าสถานที่นะครับนี่ครับที่ก็หลักๆก็เป็นม.รามคำแหงวิทยาเขตเชียงใหม่นะครับ มี ปริญญาตรีและก็ปริญญาโทนะครับนิติศาสตร์รัฐศาสตร์บริหารธุรกิจสื่อสารมวลชนนะครับ ตั้งอยู่บนถนนห้วยแก้วนะครับ จุดสังเกตก็คือ เลย กาดสวนแก้วมานะครับ ประมาณ 500 เมตรนะฮะ เข้ามาด้านในก็จะมี อาคารรูปตัวยูนะครับสีเขียวๆแบบนี้ ตรงกลางก็จะเป็น ลานจอดรถนะครับ จอดได้เยอะมากนะฮะ หลายร้อยคัน ขั้นตอนในการสมัครสอบขอรับใบอนุญาตตัวแทนประกันชีวิตก็คือ จะต้องสมัครล่วงหน้านะครับ อย่างน้อย1สัปดาห์นะฮะ แล้วก็มีสอบทุกวันอาทิตย์นะครับ พอทุกท่านมาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ มารับบัตรคิวนะครับ จริงๆเราก่อนจะมาก็ตรวจสอบ เลขที่นั่งสอบผ่านเว็บไซต์นะครับ ได้ล่วงหน้านะฮะ อาคารสอบก็คือตรงนี้นะฮะอาคารมณีนพรัตน์นะครับ ห้องสอบก็คือ LAB 1 ห้อง 327 นะครับ พอเรามาถึงก็ จะมีกระดานรายชื่อนะครับ ตรวจสอบลำดับตรงนี้อีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ สิ่งที่จะต้องเตรียมมาก็คือ บัตรประชาชนนะครับ หากมี การเปลี่ยนชื่อนามสกุลก็แนบใบเปลี่ยนชื่อมาด้วยนะครับ วันนี้มีคนมาสอบ 111 ท่านนะครับ ในห้องสอบจุได้ก็ประมาณ 35 ที่นั่งนะครับ ก็จะเข้าไปทีละรอบนะฮะ แนะนำให้มารับบัตรคิวก่อน 8 โมงก็จะได้เข้าห้องสอบ รอบแรกนะครับ ตอนนี้ 9 โมงก็เริ่มมีคน ออกห้องสอบมาแล้วบ้าง เจ้าหน้าที่ก็จะเรียก ลำดับถัดไปเข้าห้องเรื่อยๆนะครับ แต่งกายสุภาพนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะฮะ ส่วนท่านใดอยากจะ หาข้อมูลด้านการ ติวสอบแนวข้อสอบก็สามารถ ค้นหาได้ทางช่องทาง YouTube ได้นะฮะก็มีหลายสำนักนะครับที่ทำ ติวสอบนะครับหรือว่ามีแจกแนวข้อสอบไว้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับในการสร้างอาชีพสร้างรายได้อีกช่องทางนะครับเป็นรายได้อีกหนึ่งกระเป๋านะครับ เติบโตเป็น Passive Income ต่อไปเป็นผู้จัดการหน่วยนะครับ สร้างทีมงานกันนะฮะว่าสนามสอบก็มีทุกจังหวัดเลยทั่วประเทศนะครับ ก็นี่นะ เลขที่นั่งสอบ 8:30 ถึง 10 โมงนะครับมาสายกว่านั้นก็ไม่ได้แล้วนะฮะ เตรียม ปากกานะครับงดนำเอกสารแล้วก็เครื่องมือสื่อสารเข้าห้องสอบด้วยนะครับกางเกงขาสั้นรองเท้าแตะก็ห้ามนะครับ